ไรเดอร์คุกเข่าสะอื้นขี่มอเตอร์ไซค์เผลอก้มดูโทรศัพท์มือถือพุ่งชนท้ายรถปอร์เช่เข้าอย่างจังค่าซ่อม 300,000 บาทไม่มีประกัน ท่านผู้ชมคะเป็นเรื่องที่แชร์กันจนเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ของเวียดนามค่ะเว็บไซต์ข่าวของประเทศเพื่อนบ้านนะคะรายงานว่ามีไรเดอร์ชายรายหนึ่งเป็นพนักงานส่งอาหารเหมือนกับที่มีอยู่ในประเทศไทยเลยค่ะเรื่องก็คือไรเดอร์หนุ่มรายนี้นะคะขณะกำลังไปส่งอาหารเนี่ยก็ขี่รถไปตาก็ดูจอโทรศัพท์มือถือไปค่ะทำให้ขี่รถไปชนเข้ากับรถปอร์เช่อย่างจังซึ่งรถคันนี้นะคะเพิ่งซื้อมาโดยที่ไม่มีประกันค่ะแล้วไรเดอร์เนี่ยก็อาจจะต้องเสียค่าซ่อมถึง200ล้านดองหรือกว่า 300,000 บาท ซึ่งคลิปที่เป็นไวรัลเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถนนในนครโฮจิมินห์ทางตอนใต้ของเวียดนามค่ะจะเห็นว่าไรเดอร์ในเสื้อแจ็คเก็ตสีส้มนะคะกำลังคุกเข่าร้องไห้อยู่ข้างรถปอร์เช่ซึ่งข้างๆกันนะคะก็มีรถจักรยานยนต์ที่พังยับจอดอยู่บนพื้นค่ะสังเกตว่าจะมีชิ้นส่วนของรถนะคะตกอยู่ที่ด้านข้างด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนค่ะ ไรเดอร์คนนี้นะคะทุบมือลงบนพื้นซ้ำๆค่ะโทษตัวเองแล้วก็ร้องไห้เพราะว่าเจ้าของรถนะคะเรียกร้องเงินเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งตามโพสต์ที่มีการแชร์กันนะคะระบุเหตุการณ์ว่าไรเดอร์มัวแต่ยุ่งอยู่กับการตรวจสอบแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ของเขาจึงชนท้ายกับปอร์เช่โดยไม่ตั้งใจแล้วรถคันนี้เพิ่งซื้อมาโดยไม่มีประกันเหตุการณ์นี้นะคะมีผู้คนมามุงดูเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็ท้ายคลิปนะคะก็มีตำรวจปรากฏตัวด้วยค่ะ หลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ไปนะคะหลายคนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความเห็นใจกับไรเดอร์ค่ะแต่ก็มีบางส่วนนะคะที่บอกว่าถือเป็นบทเรียนที่ดีที่ต้องระมัดระวังในการขนส่งบางคนนะคะบอกว่าทำไมค่าซ่อมมันแพงจังและการเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถเป็นเรื่องผิดเมื่อทำผิดกฎจราจรก็ต้องเจอแบบนี้ ขณะที่สำนักข่าวอีกแห่งหนึ่งของเวียดนามนะคะบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะพยานบอกว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ส่งสินค้านะคะชนท้ายรถหรูขณะที่เจ้าของแล้วก็ครอบครัวที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยค่อนข้างโมโหค่ะแล้วก็เรียกเงิน 300,000 บาทเป็นค่าชดใช้เพราะว่าเพิ่งซื้อรถมาทำให้ไรเดอร์นะคะรู้สึกหวาดผวาแล้วก็คุกเข่าอ้อนวอนอยู่ตลอดเวลาค่ะเจ้าของรถจึงได้เรียกเจ้าหน้าที่นะคะมาช่วยเหลือพร้อมทำบันทึกเหตุการณ์ไว้ก่อนที่จะไปตกลงกันต่อค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยก็ขอให้ตกลงกันได้นะคะ หวังว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายจะหาทางออกประนีประนอมกันได้ค่ะ